สวัสดีครับ อยู่กับช่อง C5 TV นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมตัวเองแล้วนะครับ ก็คือ Skibidi Tower Defense อัปเดตใหม่ก็นี่เลยนะครับ Ninja TV Man นะ วันนี้ก็แก้บั๊กแล้วก็อัปเดตไอตัวนี้เข้ามาแล้วนะครับ ก็คือก็แก้บั๊กไปแล้วนั่นแหละ เอาง่ายๆเลย เรามาดูอย่างอื่นกันเลยดีกว่านะครับ เข้ามาในเกมกันก่อน แวด ปู เราจะเลือกเป็นโหมด normal นะครับ โหมดยากก็มันยากแหละ คือเขาก็มีตัวโหดอะทุกตัวแหละ แต่แบบ มันต้องใช้วางแผนเพราะมันยาก นี่ วางตัวเลย สคริปต์ อัปเกรด โหมด normal ปกติถ้ามีตัวนี้ครับ ใช้เซตนี้ normal ยังไงก็ผ่าน ความจริงโซโล่ไอ้ Ninja TV Man ก็ได้นะ สคริปต์ ตีรัวๆเลย แล้วก็ Titan TV Man โดนบัฟนะครับ แบบโหดแบบโหดมากๆเลยแหละ โหดสุดๆเลย ราคาก็เท่าเดิมด้วย ไม่ได้ปรับให้แพงขึ้น โอ้ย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  วางเลเซอร์ช่วยก่อน โอเค เดี๋ยวรอให้มันสคริปต์เลยแล้วกัน โอเค 800 มาเร็ว นี่ไง เจ้าไอ้ด้อมส้วมสกิบิดี้มาแล้ว สคริปต์ไปเลย รีวิว Titan TV Man นะครับ นี่ปรับจาก จำไม่ได้ แต่ว่าก็เป็น 500 ต่อ 0.7 วินะ ตอนวางครั้งแรก บัฟ อ่ะ อ๋อ ใช่ ตกใจ ก็จาก 500 ต่อ 0.7 เป็น 450 ต่อ 0.6 นะครับ ก็ถ้าบางคนก็อาจจะรู้สึกว่ามันก็กากลง ซึ่งก็ผมก็ไม่ได้ใช้เลขมาคำนวณหรอกนะว่ามันโหดขึ้นหรือกากลง แต่ว่าถ้าอัพตันมันโหดขึ้น นี่เป็น 800 ต่อ 0.7 แล้ว น่าเป็นเพิ่มขึ้นแต่ว่าคูลดาวน์ช้า ช้าลง เฮ้ เจ้าจอมส้วมมาเร็ว โอเค อัพเป็น 1,100 ต่อ 0.4 นะครับ ก็มันก็โหดขึ้นเยอะเลย โหดกว่าตัวนี้เยอะขึ้นมากเลย ตอนแรกมันจะโหดพอๆกันนะ แต่ตอนนี้โหดกว่าเยอะ ครับ 1,800 ต่อ 0.4 นี่ เวฟ 10 เคลียร์สบายเลย ไอ้พวกตัวเล็กๆอ่ะ เหมาะกับการแบบ พวกตี AOE ซึ่งผมก็อาจจะทำเร็วๆนี้แหละ ส่วนคนที่มาคอมเมนต์ว่าให้เอา Titan Cameraman นะ ก็ผมก็จะทำเต็มที่แล้วก็จะทำให้ได้นะ ก็เต็มที่ถ้าสมมุติ ฮะ ผมจำได้นี่ว่าแก่ไปแล้ว โอเค เอาเป็นว่ามันโดนบัฟแล้วกันนะ ซึ่งตอนแรกอะตั้งใจจะไม่ใช่ 1,750 จะปรับเป็น 2,000 ต่อ 0.4 นะ ส่วนตัวอื่นก็จะโดนบัฟตามๆกันมา ก็คือไอตัวเนี่ยมันโหดนะตอนต้นเกม แต่ว่าไอตัวนี้ก็โหดกว่า จะเป็น 2,000 ต่อ 0.4 นะครับ Laser Cameraman ครับ ตันไปเลย ฮะ อ๋อแต่มันสู้ได้ทุกตัวอยู่แล้วอะ TV Man ดักพุ่ม ไม่ใช่ดิ เราเล่น ROV หมดไป ดัก เรียกว่าดักอะไรดีอะ ดักฐานแล้วกัน ครับ ตัวนี้ราคาถูกมาก ผมจะเขียนทุกตัวใส่ไว้ในตาราง แล้วก็จะดูว่าอันไหนมันสมดุลไม่สมดุล ว้าว มาสำรวจแมปได้เลย แมปก็ประมาณนี้นะ อ้อ จริงด้วย ทำกำแพงบาเรียไว้ รู้ไหมว่าด่านนี้คือเป็นด่านที่ผมมีปัญหากับมันมากที่สุดอะ แบบผมนั่งแก้บั๊กไอ้ด่านนี้4วันอะ แบบนั่งแก้โค้ดอะ4วันอะ ทำทุกอย่างอะ แต่รู้ไหมว่าบั๊กมันอยู่ที่ไหน พาร์ทรีเมเกอร์ อ่ะฮะ จบ แค่นั้นเลย ตัวนี้แพงกว่าในช่วงต้นเกมแต่ว่า late game ผมว่าคุ้มกว่า ไอ้เจ้าที่ใช้ทัน tv Man นะ ถ้าผมไปแก้บักอีกรอบนะ ผมจะบอกว่าไอ้ตัวนี้มันตี 2,000 ต่อ 0.4 นะ ซึ่งโหดมาก นี่ laser toilet เอ๊ะตายแล้ว เย่ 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 กระโดด กระโดดดีใจ นี่เงิน120แล้วนะ จากตอนแรกเป็น 20 ใช่ไหมใช่แหละ โอเค อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้กับช่อง C5 TV ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ